สวัสดีครับพี่เอิญ
สวัสดีค่ะพี่ไนท์
วันนี้ผมและพี่เอิญจะพาทุกคนไปรู้จักกับดาวพุธกันเลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปกันเลยนะครับ ดาวพุธ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดในระบบสุริยะของเรา แต่พี่เอิญรู้ไหมว่า แม้จะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ขนาดนี้ มันกลับไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดเลยนะครับ
อุณหภูมิบนดาวพุธสุดขั้วมาก ตอนกลางวันร้อนจัดถึง 480 องศาเซลเซียส พอตกกลางคืนกลับเย็นจนติดลบ 180 องศาเซลเซียส ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
ก็เพราะว่า ดาวพุธแทบไม่มีชั้นบรรยากาศ ไม่มีอากาศช่วยกักเก็บความร้อนไว้ ทำให้กลางวันร้อนจัด และกลางคืนเย็นสุดขั้วนั่นเองครับ
รู้ไหมว่าดาวพุธหมุนรอบตัวเองช้ามาก หนึ่งวันบนดาวพุธใช้เวลายาวนานถึง 176 วันบนโลก นั่นหมายความว่าถ้าคุณยืนอยู่บนดาวพุธ คุณจะต้องรอหลายเดือนกว่าดวงอาทิตย์จะขึ้นอีกครั้ง
และถึงแม้จะเป็นดาวเคราะห์ที่เล็กที่สุดในระบบสุริยะ แต่แรงโน้มถ่วงของมันยังมากพอจะดึงดูดเศษหินอุกกาบาตทำให้พื้นผิวเต็มไปด้วยหลุมขนาดใหญ่ คล้ายกับดวงจันทร์ของโลกเรานั่นเองครับ
ดาวพุธอาจจะดูร้อนแรงสุดขั้ว แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าอาจจะมีน้ำแข็งอยู่ในเงามืดของหลุมอุกกาบาตที่ขั้วของดาวด้วยนะ
และยังมีอะไรอีกมากมายให้ค้นพบเกี่ยวกับดาวพุธ และบางทีในอนาคต เราอาจจะได้เห็นมนุษย์ไปเยือนดาวเคราะห์ที่ร้อนสุดขั้วดวงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่กับเรื่องราวมหัศจรรย์ของจักรวาล วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ